สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ พบกับรายการสนุกสนามครับ EP 16 แล้วครับ เราเดินทางกันมาถึง 16 EP นะฮะ ไปดูบอลไทยลีกกันครบทุกสนามนะครับ และที่นี่คือสนามสุดท้ายนะครับ เหมือนมันเป็นโชคชะตาที่ฟ้ากำหนดไว้นะ เพราะว่านัดแรกที่ผมได้ดูบอลไทยลีกนะครับ โปลิศเทโรเจอกับ BG ปทุม และนี่คือนัดสุดท้ายครับ BG ปทุมวันนี้จะเจอกับนครปฐมยูไนเต็ดครับ ตอนนี้เราได้มาถึงสนามของ BG Stadium เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเช่นเคยครับ เราจะพาชมสนามพาชมช็อป พาชมห้องน้ำเหมือนเช่นเคยครับ ตามมาครับ วันนี้พาเจ้าคันนี้มาที่สนามครับ มาสัมผัสบรรยากาศกันก่อนครับ เดี๋ยวเราจะใช้รถตู้คันนี้เพื่อโปรเจกต์ถัดไปของเราครับ ติดตามชมกันในสนุกสนามว่าเราจะพาเจ้าคันนี้ไปไหนกันต่อนะฮะ เรามาจอดอยู่ในภายในโรงงานของบางกอกกลาสนะ แล้วก็ ด้านหลังนู้นครับนี่ถัดไปทางนู้นครับ น่าจะเป็นโรงงานนะ อันนี้ก็จะเป็นลานจอดรถหน้าสนามครับ มีเจ้าหน้าที่มาโบกรถเนาะ มาอำนวยความสะดวกเยอะมากเลยครับ ตั้งแต่หน้าประตูทางเข้าเลยครับนี่ ถัดจากลานจอดรถก่อนถึงสนามก็คือบริเวณแฟนโซนของ BG นะครับที่มีทั้งซุ้มกิจกรรมจากสปอนเซอร์ ซุ้มขายสินค้าของสโมสรหลากหลายแบบมาก ตั้งแต่เสื้อสกรีนเบอร์นักเตะที่ได้รับความนิยมครับ ปฏิทินเข็มกลัดโปสการ์ด หมอนผ้าพันคอ เสื้อยืดลายสวยๆ ไปจนถึงฮู้ดกันหนาวก็มีนะครับ มาครบพร้อมช็อปเต็มที่ ถัดออกมาก็จะเป็นซุ้มอาหารอีกเพียบเลยครับ ระบบร้านอาหารของ BG ปทุมก็จะค่อนข้างแปลกกว่าที่อื่นเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าฝั่งนี้ครับฝั่งซ้ายเนี่ยที่ขายคูปองนะครับ ก็จะเป็นจุดที่เขารับเฉพาะคูปองเท่านั้นนะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ใช้เป็นเงินสดหรือสแกนก็ได้นะครับ อย่างเช่นว่าเราจะซื้อของอะไรนะครับ ซื้อน้ำซื้อเบียร์ซื้อลูกชิ้นนะครับ ก็บอกว่าเขาอยากจะได้อะไรจากเขานะครับ เขาก็จะให้คูปองมาให้นะครับ ก็ตามมูลค่าของที่เราไปซื้อนะครับ แล้วก็ เราก็เดินไปซื้อไปยื่นให้กับที่บูธได้เลยนะครับนี่ฮะ ยื่นให้แบบรู้ใจกันนะ อันนี้คือที่อยู่ในใจมาตั้งนานนะครับ ว่าอยากให้มันมีนะครับ ก็คือเรื่องของการทายผลนะครับ เป็นกิจกรรมทายผลนะฮะหน้าสนามเลยนะครับ ก็เขียนเลยว่าทีมไหนจะได้ประตูเท่าไหร่ยังไงนะครับ แล้วก็ไปหยอดในกล่องสปอนเซอร์นะครับ การทำแบบนี้ก็จะเป็นการ engage เนาะในกลุ่มผู้ชมอะไรอย่างนี้ได้ดีนะครับ แต่ว่ามันผมไปได้มาตอนแลกคูปองเนี่ยแหละ เสียดายนิดนึงว่าแฟนบอลคนอื่นเนี่ยครับถ้าไม่แลกคูปองก็จะไม่ร่วมสนุกในกิจกรรมแบบนี้นะครับเพราะจริงๆอยากให้มันมีเยอะๆนะ สนาม BG Stadium ครับเมื่อก่อนเป็นหญ้าเทียมทั้งสนาม ปัจจุบันเป็นหญ้าจริงแล้วนะครับ มาตั้งแต่ปี 2561 ครับ ตั้งอยู่ภายในบริษัทบางกอกกลาสจำกัดมหาชนนะครับ สแตนฝั่งที่ 4 เนี่ยก็เพิ่งสร้างเสร็จไปนะครับ จึงทำให้มีความจุทั้งหมด 15,114 ที่นั่ง ได้รับรองมาตรฐานจากฟีฟ่าแล้วก็ AFC ในระดับ A Class เลยครับ เลยทำให้เป็นสนามในการจัดทั้งบอลถ้วยนะครับ ทั้งบอลชิงแชมป์เอเชียระดับ U17 นะครับ แล้วก็ไปจนถึงบอลอุ่นเครื่องของทีมชาติไทยเลยครับ ตัวสแตนดูเป็นเหมือนอาคารสูงๆเนาะ ไม่ได้แบบโอบล้อมรอบทั้งหมดนะครับ มันมาเป็น 4 ด้านนะครับ เนาะแล้วก็ในระหว่างตรงกลางเนี่ยครับก็จะมีช่องว่างให้พวกนักบอลหรือว่าพวกสตาฟอะไรเงี้ยสามารถเดินเข้าออกได้นะครับ มันไม่ได้เป็นสแตนแบบโดยสมบูรณ์4ด้านเนาะ เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของสนาม BG ผมว่าน่าจะเป็นความชันฮะ มันชันจริงๆอ่ะ นี่คือฝั่งที่มันเป็นฝั่งบัตรแพงอะฝั่งบัตร VIP อะครับ ชันแบบชันชันนะฮะคือระยะระหว่างขอบตรงนี้ครับขอบ ฝั่งหลังสุดของสแตนนะครับกับสนามเนี่ย ห่างกันแค่ประมาณสักผมว่าประมาณสัก ไม่ถึง100 เมตรอะ50 เมตรมันชันมากเลย นะฮะแล้วเนี่ยยิ่งสแตนฝั่งเนี้ยครับ ฝั่งหลังโกเนี่ย มันขึ้นมาประมาณ 3-4 ชั้นครับ นี่ฝั่งนี้เขาบอกว่าเป็นจุดให้บริการแฟนคลับนะครับ BG PU Customer Service ครับถ้าดูจาก ด้านนอกนะครับน่าจะเป็นเรื่องของการสมัครเป็นตั๋วปีนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยในฝั่งที่เป็นช็อปนะครับเขาก็ถามว่าเราเป็นสมาชิกตั๋วปีหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเป็นตั๋วปีผมว่าน่าจะมีส่วนลดอื่นๆเนาะเพิ่มจากเมื่อกี้เนาะเมื่อกี้แอบแรงมานิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสมาชิกหรือว่าเป็นแฟนบอลที่มีตั๋วปีเนี่ยผมว่าน่าจะมีสิทธิประโยชน์ที่เยอะกว่านะครับฝั่งนี้เป็น Rabbit Bar and Restaurant นะครับ ก็น่าจะจบเกมคนน่าจะคึกคักนะครับ ด้านในก็จะเป็น ร้านอาหารนะครับแล้วก็มีฟุตบอลให้ดูด้วยนู่นข้างในนู้นครับ ที่เห็นมุงกันอยู่เยอะๆนี่ครับก็คือแฟนบอลสมาชิกตั๋วปีครับถ้าอยากจะได้ตั๋วเนี่ยเขาก็ต้องมาสแกน QR code นะครับแล้วก็มากดรับตั๋ว หน้างานอีกทีหนึ่งนะครับทางเข้าห้อง VIP นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น โซนอัฒจันทร์หลักนะครับ ตรงนี้เป็นโซน VVIP นะครับแบบ ประธานสโมสรผู้บริหารอะไรเงี้ยมานั่งดูได้เลยครับตรงนี้สแตนฝั่ง W นะครับ W1 W4 W5 นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้ใช่ช็อปหรือเปล่านะแต่นี้มันเขียนว่า The Legend Lounge นะครับนี่ แล้วก็ข้างในเหมือนมีของด้วยนะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูดีกว่าครับนี่นะ เป็นเราให้แบบแฟนบอลมานั่งลองก่อนได้ครับ อีกหนึ่งไฮไลท์ของ Mega Shop นะครับก็คือตู้แสดงสินค้าแบบ Limited Edition ครับ ทั้งชุดแข่งในปีเก่าๆธงที่ใช้แลกในแมตช์การแข่งขัน ผ้าพันคอรุ่นพิเศษนะครับ ตัว figure นักบอลพร้อมลายเซ็นไปจนถึงโทรศัพท์มือถือก็ยังขายเลยครับ
อันนี้ขาย iPhone นักบอลนะ มีรูปลับอยู่ แอบถ่ายไว้ตอนเข้าห้องน้ำซื้อแล้วครับ มีสติ๊กเกอร์หนึ่งอันแล้วมีเสื้อยืดอีกหนึ่งตัวนะครับ เขาบอกว่าให้มารับของรางวัลด้านหน้านี่ฮะนะฮะที่สนามซ้อมของ BG นะฮะ สวยงามสวยงาม เจอจุดจอดครับ รถนครปฐมครับ อุ้ยเราเจอกันบ่อยๆเนาะตอนนี้ 5:30แล้วครับ อีกแป๊บหนึ่งเราจะได้ขึ้นสนามแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูโดยรอบสนามก่อนนะครับ เท่าที่ไปได้นะฮะ ฝั่งกองเชียร์ทีมเยือนครับสแตนฝั่งนี้ฮะ ก็คึกคักครับ แฟนๆนครปฐมฮะ ด้านหน้าของสนามครับ มีที่จอดรถเยอะมากนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่เพียงพอต่อแฟนบอลอยู่ดีนะฮะฝั่งซ้ายเนี่ยคือฝั่งนี้นะครับ ที่เรามาจอดรถกันนะครับ ผมมาก่อนแมตช์จะเริ่มเตะมาสัก3 ชั่วโมงครับครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยก็เต็มแล้วครับ นี่เรากำลังซื้อตั๋วผ่านทางออนไลน์อยู่นะครับ นี่ เห็นไหมเขาจะบอกโซนให้นะครับ โซน W4 ครับ โอ้ยังเลือกได้อยู่นะครับในที่สุดก็ซื้อสำเร็จแล้วครับ นี่รับตั๋วเลยปั๊บ มี QR code แล้วเฮ้ยพอเรามีตั๋วแล้วนะครับ ที่ซื้อมาจากออนไลน์เนี่ย เราก็ต้องมาสแกน เพื่อเข้าสนามที่เคาน์เตอร์นี้นะครับ จะไม่มีคนอยู่ที่หน้าทางขึ้นนะฮะก็ถ้าทางซ้ายครับก็จะเป็น S1 ครับทางขวาจะเป็น S2 สแตมป์เสร็จก็จะมี S2 แปะอยู่ที่แขนอย่างนี้นะครับ ทางขึ้นตรงนี้ครับ
บอกได้เลยครับว่าสแตนฝั่งหลังโกเนี่ยสูงชันและหนาวเหน็บสมคำล่ำลือจริงๆครับ วันที่ผมไปเนี่ยคือวันที่ 24 ธันวานะครับ เป็นช่วงใกล้ๆคริสต์มาสแล้วก็เป็นช่วงหน้าหนาวพอดีนะครับ ลมแรงอุณหภูมิก็น่าจะประมาณ 20 ต้นๆเนี่ยบอกได้เลยครับว่าอยากจะหาอะไรมาก่อกองไฟมาผิงไฟกันมากเลยครับ แนะนำว่าใครจะกินอะไรให้ซื้อติดไม้ติดมือกันมาก่อนได้เลยนะครับ เพราะว่าลงไปซื้อในระหว่างเกมหรือว่าพักครึ่งเนี่ยได้มีข้อเข่าเสื่อมกันแน่เลยฮะ
ปกติแล้วครับ ไปดูทุกสนามในไทยลีกนะครับ ผมจะเริ่มต้นจากฝั่งที่เป็นฝั่งประธานนะครับ หรือว่าเป็นฝั่งที่มีหลังคานะ แต่ว่าวันนี้ครับลองเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะมาที่ฝั่งที่ไม่มีหลังคานะครับ แล้วก็อยู่ฝั่งที่เป็นหลังโกด้วยนะครับ เราจะมาดูในมุมนี้ก่อนนะครับ ก็รู้สึกดีที่ตัดสินใจแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันเหนื่อยมากนะ โอ้ นี่เราขึ้นมา สูงมากเลยครับ พอๆกับตึกประมาณสัก4 ชั้น 5 ชั้นได้นะครับ
เปิดสนามรับการมาเยือนของทีม เสือป่าราชา นครปฐมยูไนเต็ดครับ ด้วย Rabbit Girl ทั้ง 10 คน และตัวแทนนักกีฬาฟุตบอล DCY Academy ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องๆเยาวชน Rabbit Girl และแฟนบอลแท้ BGPU ที่อยู่ในสนามวันนี้ครับ มาผู้รักษาประตูหมายเลข1ชัดชัยบุญ กัปตันทีมหมายเลข6สารัต อยู่
พอจบครึ่งแรกก็ย้ายไปอยู่ที่สแตนด์อีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันต่อเลยครับ
ผู้เล่นที่ทำประตูให้กับ นครปฐมยูไนเต็ดครับ และเป็น1-2ครับสำหรับเดอะ
จบเกมนครปฐมพลิกล็อกชนะเจ้าบ้าน BG ปทุมไป 2-1 ครับ นัดนี้นครปฐมเล่นดีจริงๆ แฟน BG ก็เลยฉลองคริสต์มาสกันแบบจืดๆกันไปหน่อยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวคราวหน้าสนุกสนามจะขอมารีวิวสแตนฝั่งใหม่ของ BG ที่เพิ่งเปิดใช้งานไปไม่นานมานี้นะครับว่าสวยงามแค่ไหนครับ ในที่สุดก็ครบ 16 สนามในไทยลีกภายในเลกแรกเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าอยากให้ผมไปชมบอลไทยที่สนามไหนอีก คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ